มีพัสดุส่งมาถึงหลวงปู่อุกิจอธิจิโตพุทธสถานวัดโป่งชัยตำบลบ้านสา อำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปาง ซึ่งส่งมา เมื่อวานนี้แล้วเนาะหลวงปู่เพิ่งจะมาทำคลิปให้วันนี้เนื่องจากว่าไปภารกิจด้านนอก ต่างจังหวัดเพิ่งกลับมาก็ขออนุโมทนาสาธุ ซึ่งส่งมาจากคุณโยม จูน กับซึ่งคุณโยมจูนได้จัด สั่งจากทางร้านให้ส่งมาให้เนาะเพราะคุณโยมจูนอยู่ต่างประเทศนะ ทีนี้ก็ของมาถึงแล้วหลวงปู่ได้รับเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวหลวงปู่แกะดูข้างในเนาะครับ แกะกล่องออกมาแล้วเป็นอาหารน้องแมว อาหารเปียกน้องแมวเนาะ อาหารเปียกน้องแมว จำนวนสองโหลหนึ่งกล่องหนึ่งกล่องแพ็คบรรจุสองโหลเนาะ ก็ เป็นอาหาร กระป๋องสำหรับน้องๆแมวเนาะ ทุกกระป๋องก็สมบูรณ์ดีนะไม่ไม่มีบุบไม่มี ไม่มีชำรุดนะขอขออนุโมทนาสาธุขอบุญกุศลทั้งหลาย จงเป็นพระปัจจัยหนุนนำค้ำชูให้คุณโยมจูนพร้อมครอบครัว พบกับความสุขความเจริญมีความสุขกายสุขใจปรารถนาที่ใดขอได้ต้องความมุ่งมั่นปรารถนา ทุกประการเทอญสัพพีติโยวิวัชชันตุ สัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังพระลังสาธุสาธุสาธุ น้องเหมียวใครเอ่ยเหมียวใครเอ่ย น้องเหมียวหนุ่มหล่อดำขาว หล่อดำขาวมาเฝ้าอาหารนะลูกเหรอ เฝ้าอาหารแล้วกินแล้วลูกกินแล้วเหรอครับซึ่ง คุณโยมจูนก็ได้จะส่งให้น้องเหมียวอยู่เป็นประจำเนาะ นอกจากนี้ก็ยังจัดอ่าเป็น ปัจจัยในการค่าดูแลรักษาเรื่อง น้องเหมียวเจ็บป่วยต่างๆเนาะ ก็ขออนุโมทนาสาธุ อายุวโนสุขังพลังจ้า